วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ วิทยาลัยที่เน้นจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรอาชีวศึกษา โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และมุ่งเน้นให้นักเรียนนักศึกษา มีคุณภาพ คุณธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพควบคู่กันไป ซึ่งในส่วนของหลักสูตรการเรียนการสอนนั้น ทางวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ได้จัดแบ่งการศึกษาและเปิดสอนเป็น 2 ระดับได้แก่ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือ ปวส โดยทั้งใน 2 ระดับได้แบ่งการเรียนการสอนออกเป็นหลากหลายประเภทวิชาและสาขางาน ให้ได้เลือกเรียนตามความสนใจและความถนัดครับ ผลงานและรางวัลต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งในความภาคภูมิใจ และเป็นเครื่องยืนยันถึงความมีคุณภาพของวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ได้เป็นอย่างดี ซึ่งทำให้วิทยาลัยได้รับความไว้วางใจ และเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง นอกจากในนามของวิทยาลัยแล้ว ผู้บริหาร ครูอาจารย์ และนักเรียนนักศึกษา ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัยได้อย่างมากมายไม่แพ้กัน ทั้งในระดับภาคและระดับชาติ วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ ยินดีที่จะช่วยปลูกฝังให้นักเรียนนักศึกษา ได้มีความรู้ความสามารถในด้านวิชาชีพ ให้มีคุณธรรมและจริยธรรมที่ดี ตามหลักปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า คุณธรรมดี การศึกษาเด่น เน้นวิชาชีพ เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี 15 ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้ จบแล้วมีงานทำ